หนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เป็นที่โปรดปรานของนักดูหนังทั่วโลก หากเราบอกคุณว่าในโลกความเป็นจริงก็มีมนุษย์ที่มีพลังวิเศษเหนือคนทั่วไปคล้ายๆกับในหนัง คุณจะเชื่อไหม mr freez ตัวละครร้ายในหนัง batman เขาก่ออาชญากรรมโดยทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นน้ำแข็ง หากใครทนไม่ได้ก็แข็งตายไปซะ ในโลกแห่งความเป็นจริง ชายชื่อวิมฮอฟ ถึงเขาจะไม่ได้ทำให้สิ่งใดกลายเป็นน้ำแข็งได้ แต่ร่างกายของเขานั้นสามารถต้านทานความเย็นได้อย่างที่มนุษย์ปกติไม่สามารถทำได้แน่นอน ใครเคยอยู่ประเทศที่อากาศติดลบจะรู้ดีว่ามันทรมานแค่ไหนกับการอยู่นอกบ้านนานๆ ทั้งที่เราใส่เสื้อผ้าไม่รู้กี่ชิ้น แต่นายวิมฮอฟสามารถอยู่บนเทือกเขาเอเวอเรสต์ได้ โดยใส่แค่กางเกงขาสั้นตัวเดียว ซึ่งอากาศหนาวขนาดนั้นสามารถฆ่าคนปกติได้ในเวลาไม่กี่นาที สาเหตุที่เป็นเช่นนี้จากการทดสอบพบว่าอุณหภูมิในร่างกายของเขานั้นแทบไม่ลดลงเลย ร่างกายเขาจึงไม่รู้สึกหนาวเย็นให้ระคายผิวนั่นเอง หากคุณได้ดู spiderman คงจำมนุษย์ไฟฟ้าได้ ในเรื่องเขาเป็นวิศวะไฟฟ้าและพนักงานซ่อมแซม แต่เกิดเหตุผิดพลาดขณะที่เขากำลังซ่อมสายไฟ เซลล์ในร่างกายเขาได้กลายเป็นประจุไฟฟ้า ในโลกความเป็นจริง นายหม่าเซียงกัง เป็นมนุษย์ที่สามารถต้านทานกระแสไฟฟ้าได้ เขาได้ค้นพบความสามารถพิเศษนี้ หลังจากวันหนึ่งที่เขาซ่อมทีวีโดยบังเอิญและมือไปโดนสายไฟ แต่เขากลับไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเลย ซึ่งหากเป็นคนอื่นก็คงถูกดูดไหม้เกรียมไปแล้ว ด้วยความสงสัย เขาจึงทดลองกับตัวเองอีกหลายครั้งด้วยการจับสายไฟที่มีไฟรั่ว และผลก็คือไม่เกิดอันตรายใดๆกับเขาเลย ไม่ถูกไฟช็อต ไม่รู้สึกเจ็บ ซึ่งเกิดจากผิวหนังของเขาสามารถต้านทานกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าคนทั่วไปถึง เจ็ดถึงแปด เท่า มนุษย์ไฟฟ้าอีกคนที่เราประทับใจสุดๆ ก็คือสลาวิซา ปาคิก จากเซอร์เบีย เขาเป็นคนที่สามารถล้อเล่นกับกระแสไฟได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งชื่อเรียกขานของเขาก็คือ มนุษย์แบตเตอรี่ เขาสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้โดยไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด และที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างก็คือ เขาสามารถต้มน้ำให้ร้อนได้ ทำไส้กรอกให้สุกได้ และสามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้ด้วยตัวเขาเอง เขากล่าวว่าเขาเป็นทั้งตัวนำไฟ ฉนวนกันความร้อน เครื่องทำความร้อน เครื่องสะสมความร้อนภายในคนคนเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาคำอธิบาย แต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาจึงแตกต่างจากคนทั่วไปได้เพียงนี้ แต่ที่แน่ๆ แต่ละเดือนคงแทบไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้า Daredevil ซูเปอร์ฮีโร่ที่ตาบอด แต่เขาก็มีความสามารถพิเศษ มีประสาทรับรู้ที่ดีกว่าคนทั่วไป ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้รสสัมผัสที่คนธรรมดาไม่สามารถรับรู้ได้ ในโลกความเป็นจริง เบน อันเดอร์วูด หรือฉายาโซนาแมน เขาตาบอดแต่มีความสามารถสุดทึ่งในการใช้เสียงสะท้อนแทนการมองเห็น เขาตาบอดตั้งแต่อายุสามขวบเพราะเป็นโรคมะเร็ง แต่เขายังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ คุณเชื่อไหมว่าเขาสามารถเล่นบาสเกตบอล ปั่นจักรยาน และทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่ต้องใช้มือคลำหรือสุนัขนำทางเลย เขาอาศัยเสียงสะท้อนจากการดีดลิ้นให้ดัง สะท้อนไปยังวัตถุที่อยู่ข้างหน้า และเสียงนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเขานั่นเอง ฮัก ผู้มีพลังมหาศาลใครก็ต้านทานไม่อยู่ สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ มนุษย์ผู้มีพลังนี้อาจไม่ได้มีลักษณะเหมือนฮักเป๊ะๆ เขาดูสงบมีสมาธิ แต่ฝ่ามือพิฆาตของเขานั้นมีพลังมหาศาล เขาชื่อมัตสึตสึ เขาได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้ด้านคาราเต้ และมีชื่อเสียงในการฆ่าวัวด้วยมือเปล่า เขาฆ่าวัวไปกว่า ห้าสิบสอง ตัว และแต่ละตัวเป็นวัวขนาดใหญ่ไม่ใช่ลูกวัวนะ เขายังทดสอบตัวเองโดยเดินทางไปประลองยุทธหลายรูปแบบ และมีการประลองครั้งหนึ่ง คือการประลองมาราธอนสู้กันบนเวที ใครชนะก็อยู่ต่อเพื่อสู้กับคนใหม่ต่อไปเรื่อยๆ เขาจัดการคู่ต่อสู้ไปกว่า สามร้อย คนในเวลา สาม วัน เรียกว่ายืนหยัดบนเวทีจนขาแข็งทีเดียว megnito ตัวละครของ Marvel ใน X-Men คนที่มีความสามารถในการควบคุมโลหะทุกชนิดบนโลกด้วยพลังแม่เหล็ก ซึ่งในโลกของเราคุณเชื่อไหมว่าผู้มีพลังเป็นมนุษย์แม่เหล็กนั้นมีเกือบ สามร้อย รายทีเดียว รายที่โด่งดังคือ หลิวโชหลิน ซึ่งเป็นชาวมาเลเซีย จากการทดลองสรุปว่าผิวหนังของเขานั้นมีแรงดึงดูดมากกว่าคนธรรมดา ซึ่งเขาสามารถดูดของหนักๆได้หลายกิโลกรัม และยังมีรายงานถึงเด็กชายชาวรัสเซียชื่อ นิโคลาย คียัคคาเชนโก เขาได้ความสามารถพิเศษนี้มาหลังจากถูกไฟช็อต และเช้าวันรุ่งขึ้นก็พบว่าตัวเองกลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กไปซะแล้ว เขายังกล่าวว่าเขาน่ะเป็นแฟนคลับตัวยงของ megnito ด้วย เขาอยากพัฒนาพลังที่เขามีให้เหมือน megnito เพราะอยากใช้พลังพิเศษช่วยเหลือคน มีใครเคยดูการ์ตูนเรื่องโรงเรียนนักสืบคิวบ้างคะ สาวน้อยเมงุเป็นผู้หญิงอัจฉริยะที่มีความจำเป็นเลิศ เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็สามารถจดจำทุกอย่างที่เห็นได้ และบนโลกของเราก็มีหนุ่มที่ชื่อสตีเฟนวิลชัย ขอบอกว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลย เพราะแค่เขาไปเห็นทิวทัศน์ของประเทศและเมืองต่างๆ เขาจะสามารถจำทุกรายละเอียดของสิ่งที่เขาเห็นได้ไม่มีผิดเพี้ยน จนสามารถวาดมันออกมาได้เป็นภาพที่น่าทึ่ง เขาเคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปดูทิวทัศน์จากด้านบนของเมืองนิวยอร์ก ซึ่งคุณก็รู้ว่านิวยอร์กเป็นเมืองที่ใหญ่แค่ไหน แต่เขาก็กลับวาดได้ทุกรายละเอียดสมบูรณ์ไม่ผิดเพี้ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถแบบนี้ถ้าเป็นพล็อตในหนังจะต้องถูกรัฐบาลไม่ไว้วางใจแน่นอน หนังเก่าแต่ก็เป็นเรื่องโปรด phenomenon พระเอกของเรื่องถูกลำแสงลึกลับ จนทำให้เขามีความสามารถพิเศษฉลาดจดจำทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว เขาอ่านหนังสือ เพียงไม่นานเขาก็จดจำทุกรายละเอียดได้ เป็นเรื่องที่สนุกและคลาสสิกมากๆ และพระเอกที่มีความสามารถพิเศษนี้ตัวจริงบนโลกของเราก็คือ คิมพีค เขาสามารถจดจำเนื้อหาในหนังสือทั้งหมดที่เคยอ่านได้จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เล่ม โดยเขาสามารถอ่านทีละสองหน้าพร้อมกัน ตาซ้ายอ่านหน้าหนึ่ง ตาขวาอ่านอีกหน้าหนึ่งก็จดจำได้แล้ว อีกทั้งเขาก็ยังสามารถจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เคยพบเจอมาตลอดชีวิต ด้วยรายละเอียดที่ถูกต้องถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้แต่สภาพอากาศที่ย้อนหลังกลับไปถึง สิบ ปี เขาก็จำได้ไม่ลืม ซึ่งสาเหตุที่คิมมีความสามารถเกิดจากความผิดปกติแต่กำเนิด ส่งผลให้พื้นที่ความจำของเขามีขนาดใหญ่กว่าคนปกติ น่าเสียดายที่เขาเสียชีวิตลงแล้วในปี สองพันเก้า ซึ่งเรื่องของเขาก็เป็นแรงบันดาลใจในหนังเรื่อง เลนแมน ผู้ชายคนนี้ไม่รู้จะเปรียบกับหนังเรื่องอะไรดี เขาคือดีนคานาเซส ผู้ชายที่ไม่มีวันเหนื่อย พลังพิเศษของเขาคือ เขาสามารถวิ่งมาราธอนได้ ห้าสิบ รัฐ เป็นเวลา ห้าสิบ วัน เขาเคยวิ่ง ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรใน สาม วันโดยไม่หยุดพักเลย จากการทดสอบพบว่าร่างกายของเขานั้นมีความทนทานกว่าคนทั่วไป อาทิเช่น เมื่อวิ่งร่างกายคนเราจะได้รับความเสียหายประมาณ สองพันสี่ร้อย ซี พี เค แต่นายดีนกลับมีค่าความเสียหายของกล้ามเนื้อเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ซี พี เค เท่านั้น และที่น่าทึ่งก็คือ ถ้าเขายังคงสภาพนี้ไปเรื่อยๆ เขาจะสามารถวิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดถึงสิบ นาทีต่อไมล์ไปเรื่อยๆตลอดกาล แต่เห็นรูปร่างและความแข็งแกร่งของพี่เขาทำให้เรานึกถึงเจคอบทไวไลท์ เพื่อนๆนึกถึงใคร กระบี่อยู่ที่ใจ แค่ไม้ไผ่ก็ไร้เทียมทาน ทุกคนคงเคยดูหนังจีนที่พระเอกนั้นมีวิทยายุทธขั้นสูง แต่ความเก่งนั้นไม่ได้มาจากพละกำลังมหาศาล แต่มาจากจิตสมาธิต่างหาก หากมีสมาธิแม้สายฝนก็สามารถตัดให้ขาดได้ นายอิซาโอะมาจิอิคนญี่ปุ่นไม่มีอะไรที่เขาฟันให้ขาดไม่ได้ แม้ว่าวัตถุชิ้นนั้นจะเคลื่อนที่เร็วหรือเล็กขนาดใดก็ตาม การทดลองนั้นเขาได้ตัดลูกเบสบอล หรือแม้กระทั่งตัดลูกกระสุนปืนลมที่ถูกยิงออกมาให้ขาดครึ่งได้ มันดูเหลือเชื่อมากๆ ซึ่งความสามารถพิเศษนี้เกิดจากการที่เขามีปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้สมองสั่ง เขาสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวถึงสิ่งที่พุ่งเข้ามาหาตัวเขาได้ ซึ่งนอกเหนือจากการมองเห็น เรียกว่าใช้ความรู้สึกไม่ได้ใช้สายตา ดูเหมือนจอมยุทธที่ฝึกฝนจนสำเร็จวิทยายุทธของแท้